มาแล้วบอกนะพี่
เนี่ยอยู่เนี่ย
อย่ายิงผมเด้อ
อยู่ไหนวะกูอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ยมาดิ
ให้ไปยิงเหรอ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งมานี่ก่อนมานี่กูไม่ทำอะไรกูไม่ทำอะไรอย่ามานี่ออกมานี่กูไม่ทำอะไรหรอก
ไปไอ้อามา
มึงเห็นแบบที่กูเห็นไหม
ฮะ
มึงเห็นแบบที่กูเห็นป่ะลูกศรสีเขียวอ่ะ
ตรงไหนไม่เห็นนะ
อ้าวนี่กูเห็นเนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
เออพี่แล้วพี่แกครับแล้ว
รถล่องหนด้วยถ้าแบงค์ไม่เห็นอาร์มไออาร์มน่าจะเห็นอาร์มมานี่ดิ
อามาดิไม่ผมอาจจะปรับสูงสุดแล้วก็เลยไม่เห็นก็ได้
กูก็ปรับสูงนะเว้ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
รถล่องหนไง
ไปหาอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ย
เนี่ยยิงรถได้ปะล่ะ
งงอ่ะ
แล้วกูเห็นมีโคมไฟหล่นตรงนี้ด้วยเนี่ยมึงเห็นลูกศรป่ะอาร์ม
ไหนพี่แกม ไหนครับ
เนี่ยที่กูมองเนี่ยศพกูเห็นคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย มึงไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นจริงนะ
ปกตินะพี่
กูเห็นนะกูเห็น โอ้เอสเอ้ย
แม่นะพ่อนะ
อยากจะทราบว่ากล่องหายไปไหนครับ ถ่ายคลิปเนี่ย อะไรวะ
อันนี้พี่ถ่ายอยู่เนี่ย
ไม่ถ่ายทีละช็อตเว้ย
อ๋อ
โอ้ตายละ เฮ้ย ทีนี้กูถ่ายรอบนึงเอ้ยคราวนี้ไอ้ตู้นี่ไม่ <laughs> ตู้มาอยู่นี่ว่ะ
ทำไมอ่ะพี่
คือถ้ามึง เห็นดูคลิปกูจะฮาเว้ยจริงๆโอ้แล้วนี่มันกล่องอะไรวะ
เดี๋ยวผมไปรอดู เออ
ยานี่ก็ล่องหนด้วยโอ้
ฮะ
ไม่ได้หมดนะในกล่องยาล่องหน
พี่กี้ไม่ไปทีเอสนะ
อ่าฮะ โอ้ย
อ้าว
what อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะพี่แกม
บักเข้ากล่องออกได้โอเคแล้วไปโอ้โอ้อะไรวะ อะไรวะเนี่ย